สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกนะคะของมื้อวันที่หกนะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่สามเงาเด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะแนวทางของปู่สามเงางวดที่ผ่านมานี่ก็หลุดไปเด้อค่ะพี่น้องคะแต่ว่าก็ติดตามคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาแรงนี่ปูเราให้มาแล้วค่ะสำหรับแนวทางข้ามโขงนะคะแนวทางสิได้มาเป็นตัวใดแน่ปล่อยพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนะคะพระอาจารย์คะ
เจริญพรเลยนะเบิ่งแล้วรวย เอฟ ซี ที่ดูเบิ่งแล้วรวยนะฟังพระอาจารย์อยู่
ค่ะ
ฟังแล้วก็ยังก็แขกน้ำก็ขึ้นแล้วเรียบร้อยตามนะ
โอ้ตามที่พระอาจารย์ที่ส่งส่งมานี่เหรอคะพระอาจารย์คะ
ใช่ที่ญาติโยมที่
อ๋อ
อนุโมทนาบุญมานะก็
ค่ะ
รถเทียบมายกขึ้นแล้วตั้งเรียบร้อยตอนนี้ก็คงจะ เอาถังขึ้นเรียบร้อย
ค่ะพระอาจารย์
นะ
โอ้สูงนะคะพระอาจารย์
เจ็ดเมตรจ้ะเจ็ดเมตร
เจ็ดเมตรสูงแล้วก็ดูแข็งแรงด้วยนะคะพระอาจารย์
จ้ะถ้าโอ้ทำแข็งแรงที่ <laughs> รับน้ำหนักน้ำเยอะนะไอ้
ค่ะ
รับน้ำหนักน้ำหลายลูกละ ก็น่าจะสามพันลิตรนะ
โอ
สามสี่สิบสอ้งหมื่นลิตรหมื่นลิตรนะ
ค่ะ
หมื่นกว่าลิตรเนี่ยนะ ถาวรนะทำถาวรก็ว่าทำให้ถาวรนะก็บอก ทุกคนบอกกันนะเบิ่งแล้วรวยเอาให้ทุกคนดูด้วยเขาจะได้ดีใจไปว่าได้ อาจารย์ให้ทำแล้วก็สำเร็จแล้วนะทุกคนก็ที่ได้
ค่ะ
ร่วมมือกันมาแล้วก็ที่ไม่ได้ร่วมมือก็ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ
อยากที่อยากจะนะเบิ่งแล้วรวยก็เป็นสะพานบุญแล้วทุกคน ที่ร่วมทำมา แต่พระอาจารย์ยังยังไม่หยุดบอกนะพระอาจารย์จะบอกเดินท่อมาจากบ่ออีก
ค่ะ
สองกิโลครึ่งนะ
อืม
ตังหมดตังมันหมดนะ
ค่ะ
ตังหมดหนึ่ง ตังหมดเกือบหมดไปหลายเกือบเกือบแปดหมื่นแล้วนะเกือบแปดหมื่นยังไม่เสร็จนะ
ยังไม่เสร็จ
เออ
ค่ะ
เออมาถึงมาจากพระอาจารย์โอนโอนไปอีกเจ็ดพันเขาโอนมาให้พระอาจารย์ก็โอนไปอีกเจ็ดพัน
ค่ะ
นะอืม โอนไปก็ให้ค่าจ้างค่าอะไรก็ ตอนนี้เขาก็บอกว่า ตังบอกค่าบอตังหมดนะ บอกว่าทำไปก่อนนะทำไปเถอะนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะหาใหม่บอกทางช่องไปใหม่นะ
อืมค่ะ
เอ อ แต่ไม่ให้ไปเซ็นของแต่ไม่ให้ไปเซ็นของ
ค่ะ
นะหรือว่าใครมีปัญญาจะออกก่อนก็ออกไปได้นะแต่ไม่ไม่ให้มีดอกมีดวงกันนะขี้เกียจทำมันไม่ได้มันยุ่ง
อ๋อค่ะอาจารย์
นะ ทำเท่านั้นนะ
ค่ะ
สายไฟมันมีอยู่แล้วสายไฟที่วัดเขามีอยู่แล้วเราก็มีแต่ท่อ ท่อกับข้อต่อที่จะขึ้นแท้งนะข้อต่อที่จะขึ้นขึ้นแท้งขึ้นลง
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นขึ้นหนึ่งลงหนึ่งก็แค่นั้นนะแล้วก็ นะเองนะก็เดี๋ยวเขาคงจะหากันได้นะ
ค่ะ
สำเร็จไปด้วยดีนะขอเพราะแรงศรัทธานะแรงศรัทธาแรงแรงร่วมมือร่วมใจของญาติโยมและ เอฟ ซี และทางช่องของเบิ่งแล้วรวยเนาะก็มาเบิ่งแล้วรวยก็มาหลายหลายหมื่นนะเบิ่งแล้วรวยมาหลายหมื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าก็หลายคนที่ช่วยพระอาจารย์นะ
ค่ะ
ครับพระอาจารย์ก็บอกเลขไปถูกบ้างผิดบ้างที่ถูกก็เฮฮากันผิดก็เฮฮาเหมือนกันเพราะมันผิดทำไงได้
<laughs> ค่ะอาจารย์
เออ ไปถ้าดวงดีเมื่อเปิดช่วงเปิดดวงวันนี้รู้สึกจะถูกกันเยอะแล้วเลขลาวไม่เข้าห้างวดเลยนะไม่เข้าห้างวดซ้อนเลย
ค่ะ
วันนี้ก็เลยปล่อยน้อยลงเลยนะวันนี้ปล่อยน้อยลงแล้วเลขไทยก็อาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะไม่ได้รอต้นจะบกไม่ได้รออะไรนะถือกันด้วยนะเลขล่างให้ไปถือกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลองทำเลขล่างดูแล้วลองคำนวณดูว่ามันก็มาหลายงวดนะ
ค่ะ
ลองดูแล้วถ้าเป็นเลขไทยก็จะปล่อยเป็นเลขปักหลักสิบเลยนะ
ค่ะ
ปักหลักสิบล่างไม่ขึ้นบนเลยนะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะปล่อยหวยลาวไป
ได้ค่ะ
ผลหมายเลขก็ไม่ไม่ไม่ปล่อยเลขวิ่งวันนี้นะจับคู่ไปเลย
ค่ะ ค่ะ
จับคู่พร้อมก็เริ่มไปที่เลขบนเลยเจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปดค่ะ
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปดค่ะ
ไปกลับบนล่างเลยก็ได้นะไปกลับบนล่างเลยสามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดค่ะ
แถมสองเจ็ดอีกตัวหนึ่งสองมันควรจะมาแสดงอีกมั้งมาตั้งสองห้าสองหกวันนี้อาจจะมาสองหกอาจจะมาสองเจ็ดมั้ง
ค่ะ
เออเรามีแค่นี้ให้แค่นี้หรือ เอฟ ซี ที่ข้องใจก็แปดหนึ่งอีกตัวนึงก็ได้นะถ้าจะลงนะอาจจะลงนี้อาจจะลงให้แค่นี้ก็เลยใครจะลงแปดหนึ่งไปตัวก็แล้วแต่
แปดหนึ่ง ค่ะ
จะเสริมแปดหนึ่งไปตัวนึงก็แล้วแต่หรือจะให้เบิ่งแล้วรวยลงไปเลยก็ได้แปดหนึ่งลงไปเลยก็ได้
ได้เลยค่ะ ค่ะ เบิ่งแล้วรวยลงแปดหนึ่งด้วย
ไปก็มีแค่นี้ เจ็ดพฤศจิกานะเจ็ดพฤศจิกา
ค่ะ
อาจารย์ก็ให้แค่นี้แล้วก็มั่นใจเหมือนเดิมแหละนะมั่นใจเหมือนเดิมปล่อยทีไรก็มั่นใจทุกทีนะก็มาทั้งงวดที่แล้วมันขยับขึ้นเต็มหนึ่งมันจะถูกละสองเออเก้าให้หนึ่งเก้า
ค่ะอาจารย์
หัวปวดจริงๆมันเป็นอย่างนั้นแล้วใครก็ตามเราโอ้พระอาจารย์มันไม่ขยับขึ้นก็จะพูดอย่างนี้ทุกทีเลยเอ้ย แล้วก็คันนี้ก็จะบอกว่าเออเดให้ไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาถามว่าเน้นตัวไหนจะเอาตัวไหนให้ตัดสินใจกันเอาเองเลยเนาะ
ค่ะ
ตัดสินใจกันเอาเองเลยโทรมาถามพระอาจารย์พระอาจารย์เน้นไปตัวนี้เมื่อเดี๋ยวไปทำไงถ้ามันไม่ออกพระอาจารย์เป็นพระมันลำบากนะจะถือตัวไหนก็ถือไม่นะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างขีดเส้นใต้แดงๆไว้เนี่ยอย่าง เอฟ ซี ที่ดูอยู่ขีดเส้นใต้แดงๆเนี่ยเจ็ดศูนย์แปดนะถ้าจะเอาตัวนี้หนักๆหรืออะไรก็แล้วแต่มัน ชอบตัวไหนก็ว่าไปเลขมันมีแค่นี้นะ
ค่ะพระอาจารย์
อาจารย์ไปเจาะจงว่าตัวนั้นตัวนี้มันไม่ใช่มันพระอาจารย์มันมีวินัยควบคุมนะมีวินัยควบคุมจะต้อง
ค่ะ
มีวินัยมีระเบียบมีวินัยที่จะต้องควบคุมไว้นะ
ค่ะ
ถ้าเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยพระอาจารย์บอกมาล้านเปอร์เซ็นต์ทุกงวดเลย นะ
<laughs>
เออได้ไอ้คนนั้นก็บอกโอ้ยหมูเอ้ย หายเงียบยิบไปเลย
ค่ะพระอาจารย์
ดีมากดีมากนะ แล้วพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้บรืนนะละบรืนหรือ อาจจะน้อยอาทิตย์หน้าจะปล่อยเลขล่างไปก่อนก็ได้เลขบนก็ปล่อยทีหลัง
อ๋อได้อ่ะพูดถึงรัฐบาลไทยใช่ไหมคะพระอาจารย์
ใช่รัฐบาลไทยปล่อยเลขล่างไปให้จับลอตเตอรี่กันได้นะ
อ๋อ ค่ะ ถ้าเกิด
ให้เข้าไปกันกองดูนะให้ไปหาพระอาจารย์ที่ว่า เลขหลักที่แน่ๆเลยพระอาจารย์ก็ว่าลองดูที่พระอาจารย์ลองทำดูว่านี่ก็มาหลายงวดนะ
ค่ะ
ส่วนมาก อาจารย์ลองปล่อยดูปล่อยเลขล่างโดยเฉพาะเลยแต่สูตรพระอาจารย์มันเป็นสูตรบนไง
ค่ะ
แต่เมื่องวดที่แล้วมันฟุกเฉยๆนะโดดลงมา แปดเจ็ดตรงๆ
<laughs>
แต่แม่งสามตัวบน สองตัวบนสองตัวล่างมันไปไหนกับมันแล้วโอ้ มันอยากจะคุยกับพระอาจารย์จนปากสั่น ปิดเครื่องไปสองวันแล้วแล้วรวย
จนปากสั่น ค่ะ
เราก็อยากจะคุยใครก็อยากจะคุยอยากจะโอ้โหอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะไอ้ ทักทายเนาะโอ้ใครก็โทรใครก็โทรโทรโทรยังไม่รู้เรื่องกันเลย
ค่ะ
ปิดเครื่องอยู่สองวันเลย
<laughs> ค่ะ
พอเปิดเครื่องมาเอาอีกแล้วโอ้ทิ้งลงตั้งลงนี้
ตุ๊กตา ตัง
มันเออมันดีใจเกินไงมันดีใจเกิน
ค่ะ
มันจะตั้งสติอารมณ์ไม่อยู่นะบางคนซื้อสามกับร้อยนึงนะเจ็ดแปดหมื่นนะโอ้โห
เขาก็อยากพูดให้ฟังเล่าให้ฟังนะคะอาจารย์
ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เลยดีใจเกินไม่ไม่รู้จะพูดยังไงอยากจะโทรหาพระอาจารย์
ไม่รู้จะทำยังไง
เออใช่
<laughs> อ่า
อยากจะพูดอยากจะอะไรเออระบายระบาย
ใช่ใช่ใช่
ความอัดอั้นให้ฟังนะ คราวนี้มันไม่ใช่คนสองคน
ค่ะ
มันเป็นหมื่นๆคนนี่นะ ใครก็อยากจะพูดใครก็อยากจะพูดหมด
<laughs>
ปิดเครื่อง เออคนก็โอ้โหเสียดายไม่ถูกไม่ได้ไม่เห็นอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย
ค่ะ
อยากจะพูดเลยอยากจะอะไรเราก็รู้กันเลยเออยิ่งปิดมันใช่จะยิ่งดีนะยิ่งปิดยิ่งโมโหใหญ่นะ
<laughs> ค่ะ
ไม่โทรไม่ติด โอ้ยโชว์ใหญ่แค่นี้
<laughs>
นั่นแหละเอาขึ้นโชว์ได้โชว์ก็ดูแทงที่มันขึ้นนะนะที่เอฟยกขึ้นนะนะ
ค่ะ
ก็จะได้นั่นนะก็ว่าพระอาจารย์ก็ขอโมทนาบุญกับทุกคนนะ ที่ได้สร้างมาร่วมกับพระอาจารย์พระใช้น้ำทุกวันเราได้บุญทุกวันชุ่มเย็นทุกวันนะ
ค่ะ
เออห้าสิบปีหกสิบปีเนอะก็มันจะพัง นะได้บุญได้กุศลไปด้วยกันเจ็บไข้ได้ป่วยก็ละลายหายไปกับน้ำเงินทองไหลมาเหมือนน้ำท่าเลยเนาะ
ค่ะ
ทางช่องก็คือกิจการเจริญรุ่งเรืองเลยครอบครัวมีความสุขกัน ที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญมากับอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ยังใครถูกใครถูกวันศุกร์นี่วันจันทร์เพิ่มมาอีกเด้อ เออช่วยกันซื้อช่วยกันซื้อท่อหน่อยพอถึงบ่อสองกิโลครึ่งนะเสมอมีแล้วนะสายไฟไปแล้ววันนี้ก็ให้ตังค์ไปซื้อเสาอีกห้าต้นนะ
ค่ะ ค่ะ
อืมคือเสาอีกห้าต้นเขามีสำรองอยู่บ้างแล้วสายไฟมีอยู่แล้ว ให้ไปซื้อห้าต้นก็ตอนแรกไม่บอกพระอาจารย์ก่อนบอก ไม่ถือท่อเหลืองลงดินมาก็ได้ท่อเลยไปถือไอ้เสาไฟมาก่อนมันทำไมโง่ขนาดนี้
<laughs>
กงอีกนะก็ช่วยกันนะไหนจะสำเร็จอยู่แล้วนะมาตั้งเจ็ดแปดหมื่นแล้วนะก็อีกสักสองอีกสัก
ค่ะ
ไม่ถึงหมื่นแล้วนะได้เท่าไรเหลือมันก็ถวายพระไปหรือทำศาลาต่อไปมันก็มีได้นะอืม
ค่ะ
วันนี้ก็เอาแค่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันอะไรเบิ่งแล้วเราก็ขึ้นโชว์ก็หน่อยแทงมันขึ้นแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ได้เดินน่าจะได้ไม่ว่าพระอาจารย์เนาะจะได้ว่า
ค่ะ
ทางช่องเบิ่งแล้วเราก็มาเยอะมานะหลายหมื่นอยู่นะก็ขออนุโมทนาบุญ
ค่ะ
กับทุกคนเลยนะให้มีความสุขกัน ให้มีความสุขเดี๋ยวพอเวลาวันที่พระอาจารย์จะไปถวายเป็นทางการพระอาจารย์ก็จะ ทอดพระป่ายกล่อง
ค่ะ
ถวายให้อุทิศให้กับทุกคนเนี่ยอนุโมทนาบุญร่วมกันไป ฝูงเป็ดเจ้ากรรมนายเวรที่สัมภเวสีทุกอย่างให้หมดอ่า ให้ทุกคนจะได้มีความสุขร่วมกันไปจะได้มีเงินทองใช้นะเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวง มันจะได้มีกินมีใช้กันบ้างเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนเลย
ค่ะ
โอ้สาธุเลยนะอายุอโนสุขังพลังเลยสาธุสาธุเลย
สาธุค่ะ ขอบคุณนะคะพระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางจาก อ่าปู่สามเงานะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางข้ามโขงมันนี้ของปู่ค่ะเจ็ดศูนย์แปดนะคะเจ็ดศูนย์แปด สามเจ็ดแปด สามเจ็ดศูนย์แปด สองเจ็ดแล้วก็แปดหนึ่งค่ะ พี่น้องคะเจ็ดศูนย์แปด สามเจ็ดแปด สามเจ็ดศูนย์แปด สองเจ็ดกับแปดหนึ่งเด้อค่ะ พี่น้องเด้อบัดนี้นะคะแนวทางของปู่สามเงางวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมานี่บ่เข้าค่ะ พี่น้องหลุดไปนะคะสำหรับแนวทางของปู่สามเงามื้อนี้ก็ติดตามคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าแนวทางของปู่นี่ก็ เคยอ่าฮือฮามาแล้วนะคะ พี่น้องคะ เคยฮือฮามาแล้วนะคะพี่น้องคะอ่าสี่ตัวปู่ก็เคยเข้าเนาะค่ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางแรกนี้นะคะแนวทางจากปู่สามเงาแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงานะคะข้ามโขงพอพี่น้องอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะพี่น้องคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ